สวัสดีครับพบกับ Bonsai Station ครับวันนี้อยู่ในสถานี Senior Station นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการออกแบบต้นไม้นะครับซึ่งการที่เราจะได้ตอมา1ตอนะครับตอโครงสร้าง1ตอเราสามารถทำได้หลายรูปทรงนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำสัก3รูปทรงก่อนนะครับแล้วมีแบบอื่นๆอีกผมจะนำมานำเสนอท่านต่อไปนะครับคือการเล่นบอนไซของเราเนี่ยนะครับในเมืองไทยเราเนี่ยเมื่อก่อนเราได้ตอมาหรือได้ไม้หัวเขียงมาเนี่ยนะครับเราจะทำอยู่ทรงเดียวนะครับคือมาตัดหัวเขียงแล้วก็ทำเป็นทรงเอี้ยวซ้ายขวาซึ่งเราจะเรียกกันว่าทรงไทย style นะฮะหรือเป็นรูปแบบของไม้ทรงไทยๆ1 2 3นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำว่าเราได้ตอมา1ตอแบบเดิมนะครับแต่เราทำได้อะไรได้บ้างนะฮะรูปแบบได้อย่างไรได้บ้างนะครับมีหลายรูปแบบวันนี้ขอแนะนำอยู่สัก3รูปแบบก่อน เชิญครับ อันนี้เป็นแบบที่1นะครับที่เราได้ตอมาครับ เมื่อเราได้ตอมาเราสมมุติว่าโคนต้นเป็น1ส่วน เราจะตัดความสูงแค่ไหนเนี่ยส่วนมากไม้ทรงต้นบ้านเราโครงสร้างที่เราได้มาโคนเนี่ยส่วนมากเราจะได้โคนที่มันผายนะฮะโคนที่มันผายออกมา ช่วงตรงนี้ไม่ต้องไปนับนะครับนับบริเวณที่เหนือโคนขึ้นมาเป็นลำต้นตรงนี้เรานับเป็น1ส่วนนะครับเรา ความกว้างของลำต้นเราก็ตัด ความสูงนะครับความสูงอันนี้ความสูงละ เราก็ตัดเป็น2ส่วน ของความกว้างของลำต้นนะครับ ก็ตัด นะฮะตัดเราก็จะได้ตอนี้ขึ้นมานะครับพอเราได้ตอขึ้นมานะฮะ กิ่งหนึ่งเราจะตั้งยอดนะครับอันนี้เป็นยอด อันหนึงเป็นกิ่ง ที่เราคุยกันก็คือเข้าใจกันง่ายๆก็คือกิ่งหนึ่งนะครับ ทีนี้การทำกิ่งหนึ่งนะครับถ้าเราได้ตอมานะครับเวลาตัดเนี่ย สังเกตดูตาไม้ด้วยนะฮะ เราจะส่วนมากเราจะทำกันก็คืออันนึงตั้งเป็นกิ่งหนึ่งอันนึงตั้งเป็นยอดแล้วเราจะอยู่ณจุดเดียวกัน แบบนี้นะฮะอนาคตเนี่ยจะทำให้ไม้บวมนะครับอันนี้คือแบบที่1นะครับเพราะฉะนั้น การสร้างกิ่งหนึ่งนะครับให้ต่ำอยู่คนละจุดกับยอดนะครับเมื่อเราต่อเขียงแล้วเราค่อยมาเก็บแผลออกนะฮะ กิ่งหนึ่งนะครับให้ต่ำกว่ายอดนะฮะถ้าอยู่จุดเดียวกันบวมฮะเลี้ยงไปบวมแล้วเราก็จะมาแก้กัน ตรงนี้จะเป็นปัญหาของนักสร้างบอนไซเลยครับพอกิ่งมันโตตรงนี้ก็โตตรงนี้ก็โตตรงนี้จะบวมแล้วเราก็จะมาค่อยๆคอยเก็บกันนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือ หาจุดที่สร้างกิ่งต่ำกว่ายอดนะครับคนละจุดกัน อันนี้ต้องดูเป็นพันไม้นะฮะเอากันคร่าวๆก่อนนะครับว่าเราก็ได้กิ่งหนึ่งกับยอดมาแล้วนะครับการต่อยอดนะครับต่อยอดเนี่ยเราจะตัดตอนไหนนะฮะตัดตอนไหนตัดก็คือได้ประมาณ2 ใน 3ของขนาดของลำต้นตรงนี้คือ ความใหญ่ นะฮะ ใหญ่ได้2 ใน 3แล้วเราค่อยมาเก็บแผล นะฮะ คราวนี้พอมันขึ้นมาแล้วเนี่ยเราขึ้นทางอันนี้เราขึ้นทางที่1คือขึ้นไปทางด้านขวาแล้วนะครับ ยอดต่อมาเราจะตีกลับมาทางด้านที่2ยอดซ้ายนะครับอันนี้เวลาเราตัดเนี่ย ตัดตรงไหนอีกความสูงของแค่ไหนเราถึงจะควรตัดนะครับ กลับมาดูในรูปภาพต่อมานะฮะรูปนี้นะครับถ้าสมมุติเราแบ่งเป็นต้นไม้เป็น3ส่วนอันนี้เป็นยอดเดิมนะครับยอดเดิมยอดใหญ่ๆได้2 ใน 3ของขนาดของลำต้นเราก็ตัดแค่ไหนฮะแบ่งความสูงตรงนี้ออกเป็น3ส่วนเหมือนกันครับ แบ่งความสูงเป็น3ส่วนตัดหน้าที่2ส่วน นะครับ เราจะได้โครงสร้างที่เป็นแบบนี้นะฮะ พอ เราตัด2 ใน 3ของด้านล่างแล้วนะครับ ขึ้นอันใหม่เหมือนกันขึ้นยอดแล้วก็จะสลับซ้าย อันนี้ ยอดมาทางขวาอันต่อมายอดก็จะมาทางซ้าย ใหญ่แค่2 ใน 3ของบริเวณนี้แล้วก็ตัด2 ใน 3นะฮะอันเนี้ย เราเรียกว่าสัดส่วนนะครับ การที่ต้นไม้ต้นหนึ่งสวยกว่าต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับบางทีรูปทรงคล้ายกันเลยอะไรคล้ายกันเลยแต่สัดส่วนเนี่ยเป็นตัวบอกนะครับว่าต้นไหนจะสวยกว่าต้นไหนนะครับ สิ่งนี้ เราจำเป็นต้องรู้แบบคร่าวๆนะฮะทำให้ต้นไม้สวยนะครับอันนี้เป็นหลักการซึ่งเรา ควรนำมาใช้นะครับ อันนี้พอเราสลับซ้ายขวาไปแล้วสัดส่วนบริเวณช่วงนี้มันก็จะต่างกันไปเรื่อยๆจะค่อยๆถูกลด โดยอัตราส่วนของมันนะครับเราก็จะได้ไม้พุ่ม ออกมาเป็นทรงนี้นะครับ อันนี้เป็นทรงมาตรฐานที่เรานิยมเล่นกันในเมืองไทยนะครับหรือเราเรียกกันว่าทรง1 2 3หรือทรงเอี้ยวนะครับอันนี้ได้ต่อมาอย่างแรกเราทำกันแบบนั้น เราจะเรียกกันว่าทรงเอี้ยวนะครับทรงเอี้ยวหรือทรงไทย style หรือทรง1 2 3ที่เราเล่นกันทรงนิยมในบ้านเรานะฮะต่อมาเป็นแบบที่2นะครับเมื่อเราได้ตอมาเหมือนกัน ตอเหมือนเมื่อกี้นะครับเราจะทำอีกแบบหนึ่งละไม่ทำแบบทรง1 2 3แล้ว ทำใหม่ครับ เราตัดออกนิดเดียวปุ๊บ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  ตัดความสูงตามที่เราพอใจเลยนะครับอันนี้ จะปล่อยให้ยาวจะให้สูงอะไรยังไงก็ได้นะครับแล้วคราวนี้เราเลี้ยงกิ่ง จะสังเกตดูกิ่งของผมนะครับกิ่งของผมนี่จะชูขึ้น ชูขึ้นนะครับ ชูขึ้น เมื่อกิ่งเนี่ยเราก็จะเลี้ยงไปประมาณ3กิ่ง4กิ่ง หรือ5กิ่งแล้วแต่ได้หมดนะครับ แต่โดยถ้าเข้าใจกันง่ายๆก่อนเราจะเลี้ยงอยู่3กิ่ง นะครับ3กิ่งใหญ่ๆ3กิ่งใหญ่ๆอันนี้จะอยู่ด้านหน้าด้านหลังได้หมดนะครับ เมื่อเราเลี้ยงกิ่งมาแล้วนะฮะเลี้ยงกิ่งมาแล้ว1 2 3มาแล้วนะครับ ให้ขออยู่คนละจุดกันแค่นั้นพอนะครับอยู่คนละระดับ นะฮะระดับจะกว้างจะสูงจะต่ำจะเตี้ยยังไงไม่มีปัญหานะฮะแต่ขอให้อยู่คนละระดับกันนะครับ พอเราได้กิ่งมานะฮะสมมุติว่าผมจะเลี้ยงต้นนี้3กิ่งนะครับเราได้กิ่งมาเมื่อเลี้ยงกิ่งใหญ่ขึ้น เลี้ยงกิ่งใหญ่ขึ้นเลี้ยงกิ่งใหญ่ขึ้น เราก็จะเก็บแผลออก เราก็จะได้โครงสร้างคร่าวๆของต้นแบบนี้ก่อนนะครับ ในตัวของต้นเมนของเขาเองอีกเช่นกันนะครับก็เลี้ยงกิ่งออกมา สังเกตนะครับผมจะค่อนข้างที่จะ ชูประมาณ45องศานะครับ ชู45องศา กิ่งอันนี้เปรียบเสมือนคล้ายๆจะเป็นลำต้นเลยนะครับผมจะเลี้ยงให้เหมือนคล้ายๆลำต้นเลย นะฮะ แล้วเราต่อกิ่งจากด้านนอกทำรายละเอียดต่อจากออกจากด้านนอกอย่างเดียวนะฮะ ครับต่อจากด้านนอกอย่างเดียว ต่อไปกิ่งออกด้านนอกนะฮะต่อออกมาเราจะได้ไม้ทรงนี้นะครับ ที่เราเข้าใจกันเนี่ยบางครั้งเราจะเรียกว่า ทรงธรรมชาติเราจะเรียกต้นไม้ทรงนี้กันว่าทรงธรรมชาตินะครับ แล้วเราก็จะไปเข้าใจว่านี่คือทรงต้นก้ามปูหรืออะไรก็ว่าไปนะฮะ ซึ่งทรงเนี้ย จริงๆมีมานานอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยได้ทำกันนะฮะคราวนี้ถ้าเราได้ตอมาเราก็สร้างด้วยวิธีนี้ได้อีกนะครับ กิ่งอันเนี้ยกิ่งมันจะชูขึ้น นะฮะกิ่งจะชูขึ้นชูขึ้นชูขึ้นอย่างเดียวนะครับแล้วเราก็ต่อตานอกต่อตานอกนะฮะ ในทิศทางของด้านบนของถ้าเรามองจาก ยอดบนของต้นก็คือกิ่งก็ออกไปในทุกทิศทางเหมือนกับ ไม้ทรงนี้เหมือนกันนะครับและ การกระจายกิ่งเราจะต่อตานอกตานอกค่อยๆกว้างออกไปนะครับ อันเนี้ย เราจะเรียกบางครั้งเราก็เรียกทรงธรรมชาติบ้างทรงก้ามปูบ้างอะไรบ้างนะครับ ทรงเนี้ยเราจะได้ รัศมีของต้นเนี่ยอาจจะเป็นรูป ล่มรูปครึ่งวงกลม หรือถ้าพุ่มแคบเราก็จะเป็นคล้ายๆรูปไข่นะฮะเป็นคล้ายๆรูปไข่ นะครับหรือจะออกกลมๆถ้าออกทางด้านบนเราเลี้ยงกิ่งยาวมันก็จะออกกลมๆนะครับเพราะฉะนั้นทรงนี้ทำพุ่มได้หลายชนิดนะครับทำพุ่มได้หลายชนิด นะฮะอันนี้เดี๋ยวไปเจาะลึกกันในชุดนี้อีกทีหนึ่งนะครับนี้เราก็จะได้ทรงนี้กันขึ้นมาคร่าวๆก่อนทรงหนึ่ง เป็นการออกแบบบอนไซนะครับจากตอไม้1ตอนะฮะทำได้หลายรูปแบบอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับในการสร้างรูปแบบที่3นั้นเนื่องจากคลิปมีปัญหานะฮะก็ไม่สามารถลงได้ทันในคลิปนี้นะฮะในรูปแบบที่3หรือรูปแบบต่อๆไปเนี่ยผมจะทำคลิปมานำเสนอท่านในตอนต่อๆไปอีกนะครับสุดท้ายนะครับคิดดีพูดดีทำดีคิดดีมันจะทำให้เราทุกอย่างที่เราทำดีหมดนะครับ ความรู้สึกต่างๆมาจากความคิดความคำพูดการกระทำมาจากความคิดคิดดีพูดดีทำดีนะครับแล้วขอเสริมอีก2ข้อนะครับคบคนดีและ อยู่ในสถานที่ที่ดีด้วยนะครับมันจะเป็นมงคลกับชีวิตของเรามากเลยครับ สวัสดีครับ